สวัสดีค่ะ เราจะไปหาหมอกันนะคะ
På Scandic Helolium.
พาพ่อใหญ่ไปหาหมอค่ะ พ่อใหญ่นั่งอยู่
Ja.
อันนี้เราอยู่บนรถตู้นะคะ เสียง อาจจะเบานิดหนึ่งนะคะ
Vilken stad är
โทษที
Sundsvall? Okej.
ไปอยู่เมืองเล็ก ค่ะ เราต้องไปหาโรง
Det enda
พยาบาลใหญ่ค่ะ
Scandic är där.
หมอนัดไปที่โรงพยาบาลใหญ่ก็จะมีรถมารับค่ะ เป็นรถตู้ ก็จะประมาณชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงกว่าๆหน่อย จะถึงโรงพยาบาลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบข้างวันนี้ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตก หิมะจะลงจ้า ฝนก็ตก ดูบรรยากาศภายนอกนะคะ เสียงอาจจะเบานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า
Men
มีคนอยู่ในรถด้วยค่ะ
hur många full tank de åker du på bilen? Tankar du på gången? En gång? Vad har du för motor i bilen? Är det en liten bil du har? Och hur stor är den?
เนี่ยจ้ะ
Vet du det? Som det är 10 timmar så på en tank.
อากาศไม่ดีจ้ะวัน
Det är en ganska bra bil.
นี้
Ganska
แต่บางเมืองหิมะลงแล้วค่ะ เมืองเก่า ที่เราอยู่หิมะลง
Ja, just det.
แต่ที่นี่เพิ่งจะเริ่มค่ะ ลงมานิดหน่อยแล้วก็เป็นฝนค่ะ
Ja.
ไม่ได้เป็นหิมะ
Ja. Ja.
น่าจะตกทั้งวันค่ะทุกคน น่าจะฝนตกทั้งวัน
Ja, det är ganska bra bil du har.
ทั้ง วี
Alltså. Det är billigt och det. Jo, bara gasa.
เนี่ยค่ะ ข้างทาง ข้างทางก็จะประมาณ นี้นะคะ
Kia, de har bra bilar. Nyare Kia, de har bra bilar. Så.
ขับรถไปเองก็ไกล
Ja,
ค่ะ
då hängde den inte längre.
คุณตาขับไม่ได้ ยายก็ขับไม่ได้ ไม่มีใบขับขี่ ก็ต้องรอ เป็นของโรงพยาบาลค่ะ เราก็เรียกมา อยู่ที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา
De hade bra bilar Saab.
ก็จะ ไอ้นี่กว่า
De var tråkigt de gick i konkurs.
ก็จะมีรถสวนนะคะ รถสวน อากาศมันจะมืดนิดนึงนะคะ อากาศแย่มาก
De har ju fina bilar med fina sätt. Och jätte, jättesköna sätt. Saab.
ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วค่ะ สู้ต่อไปนะคะทุกคน นี่ยายสู้สุดๆ ไม่สู้ก็ ต้องสู้แล้วค่ะ
Inte nu kanske. Men nästa år. Kanske nästa år kanske.
แค่นี้ก่อนนะคะ เกรงใจค่ะ ก็คุยกัน แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Men och tänkte det var.